วัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะทุกคนค่ะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แต่ถ้าใครให้ไม่เป็นอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนค่ะสามารถ support ทางตรงได้เลยนะคะมาค่ะเช้านี้นะคะวันที่สดใสในทุกๆวันรักตัวเองในทุกวันแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณอย่าอ่อมอย่ายมแค่นั้นพอค่ะวันนี้เราก็เลยนะคะตั้งชื่อ random ว่าแรงสั่นสะเทือนคำอธิษฐานขอพรของคุณส่งตรงไปยังผู้เฝ้ากองบุญหรือปู่โสมเฝ้าทรัพย์หรือไม่แรงสั่นสะเทือนนะคะคำอธิษฐานขอพรของคุณส่งไปยังผู้เฝ้ากองบุญผู้เฝ้าคลังสมบัตินะคะหรือปู่โสมเฝ้าทรัพย์หรือไม่นั่นเองนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะทุกคนถ้ารู้สึกร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยให้คุณปัดออกเลยนะคะทุกคนมาค่ะนะคะแรงสั่นสะเทือนของคุณส่งตรงไปยังนะคะผู้เฝ้าคลังสมบัติปู่โสมเฝ้าทรัพย์หรือไม่ณในเวลานี้ปู่โสมเฝ้าทรัพย์อยากจะบอกอะไรกับคุณคะมาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะปู่โสมเฝ้าทรัพย์นี่คือ King of Pentacles แล้วนี่อะไรคะนะคะนี่คือ Page of Pentacles แรงสั่นสะเทือนแรงสั่นสะเทือนคุณขอให้ท่านเปิดทางให้กับคุณเปิดทางทางด้านการเงินให้กับคุณใช่ไหมคะเพราะเพจ เนี่ยแผนที่ในการนะคะหาเงินท่านกำลังจะส่งแผนที่ทางด้านหาเงินมาให้คุณส่งเงินมาให้คุณให้คุณได้รับโดยตรงช่องทางคุณจะมองเห็นช่องทางทางด้านการเงินที่เป็นราชาถือเหรียญนี่คือปู่โสมเฝ้าทรัพย์จะส่งนะคะช่องทางทางด้านการเงินมาให้คุณนั่นเองค่ะแรงสั่นสะเทือนของคุณไปถึงนะคะคุณอธิษฐานขอพรอย่างไรนะคะท่านก็ได้เห็นและได้รู้นะคะคุณจุดธูปกี่ดอกท่านก็เห็นนั่นเองนะคะนี่คือแรงสั่นสะเทือนของคุณส่งตรงไปยังท่านเลยค่ะนะคะนี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกนะคะและในเวลานี้ตอนนี้องค์ปู่โสมเฝ้าทรัพย์อยากจะบอกอะไรและตอนนี้ท่านมองคุณว่าเป็นคนอย่างไรคะ ในสายตาของท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชาย คุณผู้ชายนะคะ ในสายตาของท่านในปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์บอกว่าถ้าคุณอยากจะลงมือทำอะไร ให้คุณลงมือทำเลย โอกาสความเจริญก้าวหน้ามาถึงคุณแล้วนะคะ ธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะมีแต่ความเฟื่องฟูเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ โลกทั้งใบเป็นของคุณแล้วโอกาสใหม่ๆนะคะ แค่คุณลงมือทำแล้วสิ่งที่คุณจะได้มาคือตำแหน่งหน้าที่การงาน ถ้าคุณอยากได้ตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมันถึงโอกาสคุณแล้วค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่ปู่โสมเฝ้าทรัพย์บอกกับคุณนั่นเองนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ลงมือทำเลยค่ะ คุณเก่งอยู่แล้ว คุณมีฝีมือ คุณมีทักษะนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้ว ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ไม่ต้องกังวลอะไร แล้วช่องทางการหาเงินจะมาหาคุณเองค่ะนะคะ แล้วท่านจะส่งช่องทางการหาเงินมาให้คุณได้เองนั่นเองนะคะ เดอะเดท ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะปัญหาอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่าง The Death The Death นะคะ นี่คือนะคะ สิ่งที่คุณเจอหนักหนานะคะ ภัยพิบัติมรสุมชีวิตที่คุณเจอกำลังจะดับสูญนั่นเอง The Death สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือสื่อจิตไปถึงนะคะ องค์ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ จิตของคุณส่งไปถึงปู่โสมเฝ้าทรัพย์ และปู่โสมเฝ้าทรัพย์ได้รู้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และท่านกำลังจะประทานสิ่งดีๆมาให้คุณแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันขึ้น The Death แล้ว นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ นี่คือนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตคุณแล้วล่ะค่ะ เพราะถ้าขึ้น The Death ก็คือชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะได้เริ่มต้นขึ้น นั่นเองค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ เทวดานางฟ้าของคุณส่งไปถึงปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ถ้าคุณจากมีรักแท้นะคะ หรือคุณปรารถนาจะมีรักท่านบอกว่าสิ่งแรกที่คุณจะได้คือความรักค่ะนะคะ ถ้าใครยังไม่มีความรัก ให้คุณรักตัวเองนะคะ ให้คุณฟื้นฟูจิตใจคุณให้ดีๆ เมื่อคุณฟื้นฟูจิตใจคุณดีแล้ว สิ่งที่คุณจะได้มาคือนะคะ เงินตานั่นเองนะคะ ถ้าตราบใดที่คุณอ่อมคุณยม คุณก็จะไม่ได้อะไรเลย นั่นเอง แต่นี่ท่านบอกว่า สิ่งที่คุณปรารถนาคุณจุดธูปบอกท่านหรืออะไรก็ตามนะคะ คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา แต่คุณจะต้องรักตัวเองให้เป็น บางคนปรารถนาจะมีคู่รัก คุณจะได้คู่รักนั่นเอง หรือว่าครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ The Lover รักตัวเองนะคะ อย่ารอให้ใครซื้อดอกไม้มาให้ อย่ารอให้ใครกอดคุณ อย่าให้รอรอยยิ้มของคนอื่น ต้องยิ้มให้ตัวเอง กอดตัวเองเท่านั้นค่ะ แล้วไงต่อคะ Nine of Cups ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเป็นรูปหัวใจสักขนาดนี้นะคะไม่แปลเป็นความรักไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าคนโสดนะคะคุณจะมีนะคะผู้ชายมามอบความสุขให้กับคุณมายื่นความรักให้กับคุณถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะมีความรักสักทีท่านประทานความแรงสั่นสะเทือนของคุณครั้งนี้ความรักจะมาก่อน ปู่โสมจะมอบความรักให้กับคุณก่อนรักตัวเองนั่นเองนะคะหรือนะคะบางคนแน่นอนคุณจะมีผู้ชายรูปงามนะคะมามอบโอกาสดีๆให้คุณได้หลุดพ้นออกจากนะคะสิ่งที่คุณโดดเดี่ยวมาทั้งชีวิตนั่นเองนะคะแล้วไงต่อคะนะคะแล้วไงต่อคะนะคะแล้วไงต่อ The Magician ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะและนี่คือ The Magician นะคะสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณให้เตรียมรับสิ่งใหม่ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักความสุข อุปสรรคปัญหาจะไม่มีเพราะมันขึ้น The Death แล้วนั่นเองนะคะนี่คือ The Magician สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะนะคะพลังอำนาจขึ้นอยู่คุณเป็นแม่เหล็กคุณมีเวทมนต์คาถาบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนในตัวคุณเมื่อคุณบอกจิตใต้สำนึกบอกว่าคุณจะรวยคุณจะรวยคุณจะรวยคุณก็ต้องรวยนั่นเองนะคะคุณมีความสุขคุณก็มีความสุขบอกจิตใต้สำนึกแบบไหนจิตใต้สำนึกก็จะนะคะทำตามที่คุณสั่งนั่นเองจริงไหมคะถ้าคุณบอกว่าโอ๊ยเหนื่อยจังเลยคุณก็เหนื่อยมองหาแต่สิ่งเหนื่อยๆใช่ไหมคะแต่นี่ไม่ค่ะชีวิตคุณได้ปรับเปลี่ยนแล้วนั่นเอง The Magician นะคะสิ่งที่คุณปรารถนาคุณสามารถนะคะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างได้เหมือนคุณมีเวทมนต์ตาอยู่ในตัวแต่คุณไม่ได้ดึงเอาเวทมนต์นั้นออกมาใช้เท่านั้นเองนะคะแล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณปรารถนาจะมีนะคะคุณปรารถนาจะได้นะคะจะได้เงินใช่ไหมคะเนี่ยค่ะแรงสั่นสะเทือนของคุณนะคะคุณขอความรักคุณก็จะได้ความรักแรงสั่นสะเทือนท่านจะมาโปรดคุณนะคะท่านจะส่งเงินมาให้คุณนี่คือ6เหรียญค่ะคุณจะได้มีเงินมีเงินกินมีเงินใช้มีเงินเก็บเงินออมนั่นเองนะคะสิ่งที่คุณปรารถนาท่านจะให้คุณแน่นอนค่ะด้านการเงินมาแล้วค่ะ6เหรียญนะคะคุณปรารถนาจะมีเงินเก็บเงินออมหรือคุณไปยืมใครเขาก็ให้ยืมนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องลงมือทำด้วยนะคะไม่ว่าจะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนก็ตามถ้าคุณไม่ลงมือทำคุณก็ไม่ได้มาด้วยโชคช่วยนะคะเพราะวันที่1กับวันที่16มันมีแค่2ครั้งเท่านั้นเองค่ะต้องลงมือทำนะคะแล้วการเงินจะเข้ามาท่านจะส่งเงินมาให้คุณด้วยนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะราชาถือไม้เท้ายิ่งคุณทำงานบริหารจัดการเป็นนะคะวางแผน A แผน B แผน C นะคะ วาง planning PDCA เป็นนะคะ ชีวิตคุณการเงินจะไหลเข้ามาเลยค่ะนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เรียนรู้เข้าใจตัวเองนะคะ อย่าอ่อมอย่ายมนี่คือ The Hermit เรียนรู้เข้าใจตัวเอง ศึกษาให้ถ่องแท้ ถ้าคุณถนัดอะไร คุณลงมือทำแล้วศึกษาให้ถ่องแท้ และก็ลงมือทำบ่อยๆจนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วสิ่งที่คุณจะได้มา มันจะเหนือความคาดหมาย ไม่ต้องรอเวลาว่า เอ้ย หนูเราไปขอปู่โสมแบบนี้แบบนี้ ขอเงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้แบบนี้ให้ได้เดือนนี้ คุณต้องลงมือทำด้วยนะคะ ให้เป็นผู้เชี่ยวชาญเหมือน The Hermit เนี่ยค่ะนะคะ พ่อหมอแม่หมอนั่นแหละค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ บางคนเป็นพ่อหมอแม่หมอได้เลยนะคะ และสิ่งที่คุณจะได้มา มันเหนือความคาดหมายค่ะ ต่อค่ะ อิสระ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้นะคะ ชีวิตของคุณจะมีอิสระมากขึ้น คุณจะปล่อยฟูมากขึ้น การเงินก็เข้านะคะ เพราะอะไรคะ เพราะคุณนั่งสมาธิเป็นแล้วนะคะ รู้จักนะคะ รู้จักว่าเฮ้ย เมื่อไหร่เรารอ เย็นให้พอ รอให้เป็นแล้วคุณเข้าใจชีวิตว่านี่คือจังหวะชีวิตของฉัน เรียนรู้ความเจ็บปวด เฮ้ย ถ้าตอนนี้เราไม่มีเงิน เราก็จะใช้เงินแบบไหน ถ้าเรามีเงินเราจะทำอะไรตอนนี้ คิดไปอีก 5 ปีข้างหน้า ถ้าเรามีเงิน 30 ล้าน เราจะทำยังไงนะคะ อีก 5 ปีข้างหน้าให้ 30 ล้านกลายเป็น 70 ล้าน กลายเป็น 100 ล้าน นั่นเองวางแผนไว้ก่อนค่ะ ไม่ใช่ พอได้มาคุณไม่วางแผนคุณก็ไม่สามารถได้นะคะ เพราะว่าสมบัติจากปู่โสมเป็นสมบัติแห่งชาตินั่นเองนะคะ ทุกคนคุณต้องวางแผนดีๆ แล้วชีวิตคุณจะได้ปล่อยฟูอิสระเข้ามาถึงนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ และนับจากนี้นะคะ คุณจะได้ปล่อยฟูมากขึ้น และการเงินของคุณ 2 เหรียญก็คือณช่วงเวลาใกล้เร็วๆนี้แหละค่ะ คุณจะได้มีเงินเข้าเงินออก balance เงินเข้าเงินออกตลอด 24 ชั่วโมง ดีไหมคะนะคะ 2 เหรียญเงินเข้าเงินออกตลอด 24 หมายถึงว่า passive income นั่นเองนะคะรายได้ของคุณจะเข้าตลอดเวลานะคะ ด้วยความที่คุณมานะพยายาม ด้วยความที่คุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงสั่นสะเทือนนี้ ส่งให้ปู่โสม ส่งเงิน ส่งการงานมาให้คุณนั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง วาสนาตำแหน่งคุณมาแล้วค่ะ วาสนาคุณมาแล้ว ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ราชินีถือดาบนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจการงานอะไร คุณก็ประสบความสำเร็จ คุณพูดอะไรคนก็เชื่อ คุณขายอะไรคนก็ซื้อแบบนี้ค่ะนะคะ นี่คือราชินีถือดาบนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับอำนาจของคุณอยู่ในมือ ดึงมันออกมาใช้ค่ะ ดึงศักยภาพตัวเอง คุณเป็นคนเก่ง ถ้าเป็นราชินีถือดาบนะคะ คุณเป็นคนเก่งทั้งภายนอกและภายในนั่นเองนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนฉลาด รู้เท่าทันคน รู้เหลี่ยมคนด้วยนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ราชินีถือดาบมาถึงคุณแล้วค่ะ คุณจะไม่อ่อม ไม่ยมอีกต่อไป ยิ่งถ้าคุณได้ฟังคลิปนี้นะคะ คุณจะได้มีโอกาสดีๆในชีวิตปู่โสมบอกมาแบบนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ Knight of Cup เตรียมตัวรับความสุขเลยค่ะ คุณจะผ่อนคลายปล่อยฟูมากขึ้น Knight of Cup ความสุขครั้งใหม่นะคะ เงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ นี่คือ Knight of Cup คุณจะไปนั่งชายหาด คุณก็มีเงินนะคะ คุณจะทำอะไรช่วงนี้เงินเข้ามาหาคุณตลอดนะคะ ถ้าคุณปล่อยฟูทำให้ตัวเองมีความสุขเพราะมันขึ้นเดอะเดทแล้วนะคะ จังหวะชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนไป คุณกำลังจะมีความสุข ไม่ว่าคนเป็นคนโสด หรือว่าคนที่มีครอบครัวก็ตามนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาในเรื่องการเงิน ความรักคู่ครอง ตำแหน่งหน้าที่การงานได้หมดค่ะนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 แล้วบางคนจะได้งานใหม่ ธุรกิจใหม่ๆจะก่อเกิดในตัวคุณ เพราะคุณเป็นราชาถือไม้เท้า ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ คุณจะได้จับงานใหม่ๆนะคะ ธุรกิจใหม่ๆ ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณจะได้ทำงานใหม่ๆ มันจะมีงานใหม่ๆส่งมาให้คุณ แบบคุณก็ไม่ทันตั้งตัวว่าคุณจะได้งานใหม่หรือธุรกิจสินค้าใหม่ สมมติว่าคุณนะคะทำธุรกิจนะคะ ผลไม้กระป๋อง อยู่ดีๆ คุณก็รู้ว่าเฮ้ยผลไม้กระป๋องมันทำได้เยอะกว่านั้นอีก เดี๋ยวคุณจะแปรรูป นี่คือธุรกิจของคุณ ธุรกิจใหม่ ถ้าใครเป็นเจ้าของกิจการนะคะ คุณจะได้จับธุรกิจใหม่นั่นเองนะคะ สิ่งใหม่ๆ แต่ถ้าใครเป็นพนักงานบริษัท นะคะ เป็นพนักงานบริษัทคุณจะได้ตำแหน่งงานใหม่ คุณจะได้โอกาสใหม่ๆทางด้านการงาน เกิดขึ้นในชีวิตคุณนั่นเอง หรือใครทำงานราชการนะคะ เราบอกเลยว่าคุณจะได้จับโปรเจกต์ใหม่ๆ นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ จากปู่โสมค่ะ 1 2 3 4 5 ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อนะคะ เมื่อได้ตำแหน่งใหม่แน่นอนเงินก็ต้องขึ้นด้วย เมื่อได้ตำแหน่งใหม่โอกาสใหม่สินค้าใหม่เงินก็ต้องมา อย่าลืมว่านะคะ สิ่งที่เราทำไปมันต้องได้เงินเท่านั้น นี่คือ 8 นะคะ 8 of Pentacles นั่นเอง 8 เหรียญการเงินของคุณก็จะหลั่งไหลเข้ามาด้วยการทำงาน งานใหม่เงินก็ขึ้น ธุรกิจใหม่ก็ได้เงินนั่นเองนะคะ ธุรกิจใหม่ก็ได้เงินนี่คือสิ่งที่ปู่โสมส่งมาให้คุณณเช้าแห่งนี้ นั่นเองค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณเห็นอะไรไหม ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง การเงินของคุณนับจากนี้คล่องตัว และท่านจะประทานเงินให้คุณ ถ้าเป็นผู้หญิงรวยเหลือๆรวยเหลือๆธุรกิจการเงินของคุณที่คุณทำอยู่เนี่ย มันจะนำพาให้คุณรวยเป็นเศรษฐีนี คุณเก่งทั้งงานบ้านงานเรือนแล้วคุณก็มีวาสนาอำนาจอยู่ในตัว จงดึงอำนาจ เราเชื่อว่าคนที่เข้ามาดูตรงเนี้ย ผู้หญิงจะเก่งมากนะคะ เก่งมากสามารถควบคุม control ทุกสิ่งทุกอย่างได้ นั่นเองเป็นถึงราชินีถือดาบและราชินีถือเหรียญ ความมั่งคั่งร่ำรวยจากการทำงานของคุณ ธุรกิจใหม่ๆแต่ถ้าเป็นราชการนะคะ คุณอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือได้รับสิ่งใหม่ๆ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ ผู้ชายคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอนค่ะ และคุณเป็นคนคุณผู้หญิงเราบอกเลยว่า คุณเจอคู่ที่ดี เจอคู่ที่ดียังไง ผู้ชายไม่เจ้าชู้ค่ะนะคะ เพราะว่าเป็นราชาถือไม้เท้าและราชาถือเหรียญ หาเงินเก่ง แถมไม่เจ้าชู้ เก่งงาน เก่งเงิน แต่เขาไม่เจ้าชู้นั่นเองนะคะ ถ้าใครเป็นคนโสดเราบอกเลยว่านะคะ คุณจะได้คู่ที่เหมาะสมกับคุณนะคะ สามีให้ความเคารพคุณนั่นเองนะคะ มันถึงเวลาที่คุณจะได้รับโชคลาภจากปู่โสมแล้วนั่นเอง ปู่โสมส่งแผนที่ทางด้านการเงินมาให้คุณแล้วนี่คือนะคะ ช่องทางทางด้านการเงิน ปู่โสมส่งแผนที่มาให้แล้วนั่นเองค่ะต่อค่ะ 5 เหรียญคุณเตรียมตัวค่ะ คุณที่เคยขาดแคลนนะคะ คุณที่เคยขาดแคลนเตรียมตัวออกจากความขาดแคลนเห็นไหมคะ คุณเดินออกมาจากความขาดแคลนเห็นไหมนะคะ เดินออกมาจากบ้านที่มีแต่ความขาดแคลนแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนไม่เดินออกจากมาได้ไงคะ นี่คือราชาและราชินีถือเหรียญไม่รวยตอนนี้แล้วจะรวยตอนไหนคะ ให้คุณรับแต่สิ่งดีๆค่ะ ขอบคุณค่ะจงเตรียมรับรางวัลโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัวนี่คือนะคะ นี่คือถ้วยวิเศษ 7 ถ้วย ถ้วยแห่งจักรวาล จักรวาลกำลังจะมอบรางวัลให้คุณ คุณเลือกได้นะคะ ตอนนี้คุณกำลังได้สิ่งต่างๆที่คุณปรารถนา แค่ขอแค่ให้คุณอยู่กับสติตัวเองนะคะ อย่าอ่อมอย่ายม ไพ่ไม่มีไพ่ร้ายเลยค่ะ ไม่มีไพ่ร้ายเลยนะคะ อ้อมี 5 เหรียญ 5 เหรียญก็คือคุณแค่เดินออกมากำลังจะเดินออกมาจากความอ่อมความยมความขาดแคลนการไม่มีเงินนั่นเองค่ะ มีนะคะ แต่ว่ามีน้อยนั่นเองนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะ Eight of นะคะ Ace of Swords นะคะความสำเร็จทุกอย่างกำลังจะเกิดขึ้นคุณจะได้ใช้ชีวิตอิสระความรักของคุณนะคะถ้าใครอยากมีคู่จะมีคนมามอบความสุขให้คุณและนี่คือความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่นะคะนี่คือหนึ่งดาบนะคะความสุขความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างมันมาถึงคุณแล้วค่ะสิ่งที่คุณปรารถนารางวัลของคุณคือความสำเร็จคุณปรารถนาที่จะนะคะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังทางด้านการงานและคุณจะมีชื่อเสียงเป็นเศรษฐีนีเป็นเจ้าสัวนะคะในอนาคตในปี 68 69 ถึง 30 เลยค่ะนะคะนี่คือความสำเร็จในชีวิตของคุณให้คุณตั้งมั่นและก็เตรียมรับแล้วก็ตั้งใจทำงานศึกษานะคะจนเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วคุณจะได้เพราะว่าปู่โสมส่งแผนที่นะคะมรดกของท่านมาถึงคุณแล้วนั่นเองต่อค่ะนะคะมรดกนี้ยกให้คุณค่ะและอะไรคะนี่คือ Ten of Swords นะคะการงานของคุณนับจากนี้ ให้ระวังเรื่องการงานนิดนึงนะคะระวังสุขภาพด้วยนะคะระวังสุขภาพทำงานหนักจนลืมรักสุขภาพตัวเองอย่าทำแบบนั้นนะคะเพราะว่าไพ่ออกมาเตือนแล้วค่ะนะคะไพ่ออกมาเตือนนะคะว่าครูบางคนทำงานหนักจนลืมรักษาสุขภาพเพราะว่า10พอมีงานใหม่ๆมามันเงินเข้าเยอะเห็นเงินก็ไม่รักษาสุขภาพแบบนี้ไม่เอานะคะเพราะเราเคยเป็นแล้วเราเลยเตือนทุกคนค่ะมาค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเตรียมตัวรับความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยได้เลยค่ะ The Emperor นะคะ The Emperor นะคะนี่คือความมั่งคั่งบางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศบางคนคุณจะได้คู่รักเป็นคนต่างชาตินั่นเองนะคะหรือบางคนอยู่ต่างประเทศแล้วค่ะถ้างานหนักก็ให้รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบานะคะถ้าแผนเนี่ยค่ะคุณมีลูกน้องบริวารให้ใช้แผนลูกน้องบริวารให้ครบครังนะคะนี่คือนะคะ มหาราชาจักรพรรดินั่นเองยิ่งกว่าราชาอีกนะคะความมั่งคั่งร่ำรวยถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะได้โอกาสคุณจะได้เดินทางไกลไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศนะคะภายในปีนี้คุณจะมีแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะทำงานหนักแน่นอนค่ะถ้าคุณอยู่ในต่างประเทศนะคะจะทำงานหนักมากๆแต่นะคะสามีคุณก็มาช่วยหนุนดวงคุณนั่นเองนะคะแต่ถ้าเป็นคนที่อยู่ในกรุง อยู่ในประเทศไทยนะคะการเงินการงานของคุณจะคล่องมากขึ้นแต่ให้ระวังเรื่องการงานเท่านั้นค่ะการงานมันจะหนักนะคะการงานจะหนักแล้วมันทุก ทุกคน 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 มันเด้งออกมาที่จริงเราสับแล้วเราจะบอกว่าลาก่อนค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะไพ่มาแถมมาแล้วกันเนาะขอทุกคนไพ่แถมมา ไพ่แถมมาแถมมาออกมาดีนะคะ คุณเป็นคนเก่งไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ครอบครัวนี่คือ ten of นะคะ ten of cup นะคะอ่ะเราบอกเลยนะคะ นี่คือPage of นะคะ Pentacle แล้วก็นะคะ Knight of Pentacle อัศวินถือนะคะอัศวินถือเหรียญการเงินของคุณจะมีคนนะคะ ส่งเงินมาให้คุณนะคะ ถ้าคุณจะเอาเงินไปลงทุนกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้คิดไตร่ตรอง แต่เราบอกเลยว่าปู่โสมเอาเงินมาให้คุณนะคะ จะชี้ช่องทางหาเงินให้กับคุณ แล้วคุณจงเข้มแข็งนะคะ ท่านชื่นชมในความสามารถในความแข็งแกร่งของคุณนะคะ คุณกล้าอยู่กับราชสีห์ปู่โสมก็คือราชสีห์นั่นเองนะคะ ทุกคนท่านเอ็นดูคุณ และนี่คืออะไรคะนี่คือ10ถ้วยนะคะ ครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ ไม่อุดมสมบูรณ์ได้ไงคะรวยขนาดนี้เป็นเจ้าสัวเป็นมหาราณีเป็นราชินีเป็นทุกสิ่งทุกอย่างไพ่ร้ายไพ่ร้ายมีค่ะนะคะพี่ไพ่ร้ายมี5เหรียญนะคะ5เหรียญก็คือความขาดแคลนคุณกำลังจะหลุดพ้นมันหลุดพ้นแล้วล่ะค่ะและมันจะทยอยดีดีดีและดียิ่งขึ้นไม่มีไพ่ร้ายค่ะนะคะ เพราะว่า5เหรียญหมายถึงว่าคุณกำลังก้าวเดินออกมาจากความจุดที่มันขาดแคลนนั่นเอง เพราะว่าปู่โสมกำลังจะประทานโชคลาภเงินทองมาให้คุณแบบเหลือๆแบบล้นๆการงานของคุณนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะมันขึ้น The Death สิ่งใหม่ๆ ความรักนะคะ นับจากนี้หัวใจของคุณจะเป็นสีชมพู ใครที่มีครอบครัวนะคะ ครอบครัวคุณก็จะมีแต่ความอบอุ่น เพราะมันขึ้น10ถ้วย มันเป็นไพ่แถมออกมา3ใบ ไพ่ Strength นะคะ Strength หมายถึงว่าเข้มแข็งนะคะ คุณ strong ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณผ่านจุด strong มาแล้ว และจง strong ต่อไป และไพ่นี้จะเป็นของคุณทุกสิ่งทุกอย่างเราเอา Strength ปิด5 5 5นี้ไว้นะคะ นอกนั้นไม่มีไพ่ร้ายเลยค่ะ เป็นไพ่ที่ไม่มีไพ่ร้ายเลย นั่นเองนะคะ เช้านี้ขอให้ทุกคนรับความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ สุขภาพร่างกายดูแลด้วยนะคะ และครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวย งานหนักก็จริงนะคะ แต่ว่าคุณมั่งคั่งร่ำรวยให้ดูแลสุขภาพแค่นั้นเองค่ะ และนะคะนี่คือครอบครัวที่อบอุ่นคุณเหมาะสมแล้วที่จะได้รับคลิปนี้นี่คือแรงสั่นสะเทือนจากคำอธิษฐานของคุณ และที่ส่งไปถึงปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ส่งทุกสิ่งทุกอย่างมาให้คุณแล้ว ขอแค่คุณไม่อ่อมไม่ยมรักตัวเองกอดตัวเอง ยิ้มให้ตัวเองนะคะ แล้วบอกรักตัวเองทุกๆวัน และสิ่งนี้คือมันจะเกิดขึ้นกับคุณ 70% อีก 30% คุณต้องลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่าง อย่ารอโชควาสนา เราต้องไขว่คว้าให้มันมาให้ได้นั่นเองนะคะ วันนี้แม่หมอก็ไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันทำงานนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ